เออเต็มที่เลยลูก
Everything.
อืมทุกอย่างทุกอย่าง
Everything.
พอไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปมันก็เรียบร้อยแล้วลูกเออ
And
ใครช่วยหรือช่วยไปแล้วขยันสรุปหน่อย
already relax and release everything that
ยิ่งกว่าไม่ไม่ไม่กันไปเรื่อยๆเรื่อยๆดีๆขยันสรุปล้างหน่อยลูก ตื่นก็ยิ่งกว่าตื่นไม่ก็ยิ่งกว่าไม่
be released dissolve,
นะ
awaken, beyond awaken, mind,
ยิ่งกว่าแม้กระทั่งตัวยิ่งกว่าเอง
beyond even
ดี
beyond itself.
พร้อมกันไปเลยทุกอนูโลกธาตุพร้อมกันไป เลยลูกทุกอนูแห่งโลกธาตุ
Together with every particle world
พร้อมกันไปเลยทุกสิ่งทุกอย่าง
together, together with everything.
นั่นแหละสว่างล้างสังสารวัฏละสว่างช่วยละ
And that is even shining out,
ไร้ร่องรอยล้างช่วยละ
and dissolve everything.
เนื้อหาเดียวกันหมด จะถอยจากไม่ไม่ไม่หรือจะไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่กับเนื้อหาเดียวกันหมด
Not mind, or not
หรือว่าจะยิ่งกว่าไม่ไม่ไม่กับเนื้อหาเดียวกันหมดล้วนแล้วแต่ไม่มีขอบเขตเหมือนกัน
same essence. It's
เออมันจะไม่แค่อะไรนั่นเอง
it, it is about focus on anything.
ไม่ก็ไม่ได้แค่ไม่ไม่เกี่ยวก็ไม่ได้แค่ไม่เกี่ยว
If you
มันไม่แค่แม้กระทั่งตัวไม่แค่เอง
do not relate, it's not about not relating.
สิ่งที่ ไม่มีขอบเขตลูก มันจะได้นิพพานล้างสังสารวัฏไปว่างล้างสังสารวัฏไปเรื่อยๆอย่าอยู่แค่จิตอย่าแค่อะไรแค่อะไรก็คาอยู่ตรงแค่นั่นแหละ
That dissolve. Whatever you say, you are stuck at that.
ไม่มันยิ่งกว่าไม่ไม่เกี่ยวให้มันยิ่งกว่าไม่เกี่ยวมันจะได้ไม่แค่นั้น
Mind is greater beyond mind,
แค่นี้
not relate, related
ไม่คาอยู่แค่นี้แค่นั้นลูก
relate. It's not about staying
ดีๆ
in anything.
ทำไมลูกก็ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปเลยลูกอย่าไปคาอยู่แค่ไม่ไม่ไม่อะไร
Not relate to mind or not mind. Not
นั่นแหละมันจะได้
with mind or not mind.
หลุดจากไม่ไปอีกหลุดจากไม่ไม่ไปอีก
Release from mind and not mind. In that way.
ถ้าไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวทั้ง เกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปเลย
Not relate.
ลูกเลยว่า
Not relate to either relating or not relating.
มัน คลายจากตัวเกี่ยวไม่เกี่ยวอีก
When you are released from not relate and relate
แต่ว่าพร้อมกันไปดีๆ
together, always together with everything.
ดอกบัวมันไม่ใช่แค่บานจากตูมลูกมันบานทิ้งบาน
The lotus, the lotus
ฟังไว้ ดีๆนะ
in bloom, they bloom, they let go of the bloom.
เนี่ยมันไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเอง
From process
ดอกบัวมันไม่ได้แค่บานออกจากตูมไม่ใช่แค่บานออกจากตัวมันเองลูก
to the bloom state.
แต่มันคือบานทิ้งบาน
When they are in bloom, they let go of the
บานมันพ้นจากบานเองบานมันหลุดจากบานเองบานทิ้งบาน
themselves, they let go of the bloom.
สิ่งที่มันไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่หลุดช่วยสังสารวัฏลูก
Not attached, even you're not attached to yourself.
หลุดพ้นช่วยสังสารวัฏกันตลอดเวลา
It is when you release and relax all the time.
ฉะนั้นขยันรู้สติ สรุปล้างเรื่อยๆ หน่อย
So be diligent in making this
รู้สติ ตัดเรื่อยๆรู้สติ คลายทิ้งคลายเรื่อยๆ
release the reminder release.
เบสิกเลยก็คือคำว่าทุกอย่าง
It's the basic, the basis of the thing is
มันต้องเปิดก่อน ลูกเอ
the word everything.
อทุกอย่างเนี่ยเมื่อดำริขึ้นมามันก็เหมือนกับจิตเนี่ยมันเปิดออกเรียบร้อย แล้ว
Think of the word
เปิดกว้างออกแล้วมันก็เหมือนว่า
everything
ดอกบัวดอกนี้มันบานแล้ว
is already open, like the lotus
มันเหลืออย่างเดียวว่าสรุปล้างสรุปไปก็
open,
บานทิ้งบานไป
and then
บานทิ้งบานไป
you have to make conclusion right after the opening. To let go, to lose.
พอดำริเข้า มาทุกอย่างปั๊บเนี่ยมันก็
Let go and opening.
เปิดแล้วจิตลูกก็ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้ไปเลยเรียกว่า
Every time you think of the word, everything
บานทิ้งบานไป
already open.
เลย
The remind, it isn't about my or not and make conclusion right after.
เดี๋ยวมันจะเป็น อนุภาพของการ
It's like the bloom that let go of the bloom itself.
คลายช่วยหลุดช่วยกัน ตลอดเวลา ให้มันชำนาญหน่อย
And that's the essence of release and relax all the time.
คล่องๆหน่อย
So be diligent.
ไม่ต้องไปเสียเวลาไล่สเต็ปสติสมาธิต บะฌานญาณปัญญา
Wasting time to do anything
มรรคผลนิพพานแบบ นั้นมันไม่ต้องไปเสียเสียเวลาไล่สเต็ปมันช้าลูก
about the practice, meditation, mindfulness,
เอาแบบฉับพลันไป
all those.
เลยรวดรวดเดียวไปเลย
It's a waste of time. This is a sudden, a sudden practice. All at once.
มายึดก็มายึดตัวมายึดเองนั่นแหละลูก
Not
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวก็ยึดมายึดไปเลย
not attached, you're not attached. It isn't about
ไม่ก็ไม่เกี่ยวก็ไม่ไม่ไม่ไปเลย
my,
ลูกดีๆรวดเดียวไปเลย
it isn't about my or not mine. All at once.
เดี๋ยวมันจะยิ่งกว่าติดยิ่งกว่าหลุดไปเอง
And it will be beyond being bound or being free.
ถ้าอยู่แค่ติดอยู่แค่ หลุดก็ยังยังแค่
You still
อยู่ยังวนเวียนอยู่
stuck with being bound or being free. You are still caught up
นอกเหนือติดนอกเหนือหลุดอีกลูกเรียกว่าไม่มีขอบเขต
in the circle of suffering. It is beyond bound or free. That is no limit.
นิพพานเนี่ยไม่มีนะทั้งติดทั้งหลุดเนี่ยไม่มีนะติดหลุดใน
Nibbana nothing to do with being bound or being free.
นิพพานเนี่ยนอกเหนือติดนอกเหนือหลุด
It is beyond
มันหลง อยู่แค่กำหนดติดกำหนดหลุดมันก็วนเวียนอยู่
being bound or being free.
แค่ทิฏฐิกำหนดปัญญากำหนด
You are deluded in thinking of being bound or being free.
จิตกำหนด
You are still stuck by the mind.
นิพพานเนี่ยไม่มีนะทั้งติดทั้งหลุดเนี่ยมัน
In Nibbana,
นอกเหนือติดนอกเหนือหลุด
there isn't any bound or free. It is beyond being bound or being free.
นอกเหนือการวางไม่วางนะนิพพานเนี่ย
It's beyond
มันไม่มีนะทั้งวางไม่ วาง
letting go or not letting go.
ปล่อยไม่ปล่อยก็ไม่มี ลูก
Doesn't have.
นิพพานเนี่ยไม่จัดว่าเป็นอะไรนิพพานไม่จัดว่าเป็นสภาวะไม่จัดเป็น
Nibbana isn't anything.
ลักษณะ
You cannot classify to anything.
ไม่จัดว่าเป็นอะไรเลย
It is not a state or condition. It isn't anything at all, Nibbana.
ไอ้ที่มันเป็นกันมากมายเนี่ยเพราะมัน
So
ทิฏฐิกำหนดทิฏฐิอุปโลกทิฏฐิปรุงแต่ง
when you think that Nibbana is this thing and that thing, it is because of The mind, the mind from the, the thought,
ฉะนั้นลูกก็ไหม้กันดีๆพอไหม้แล้วมัน
Nibbana.
ตัด
You better mind.
เอ อ
Every time you mind, it is cut.
คัดเอาเลยไหม้เนี่ ย
It's cut. It's like cut out with everything.
ทุกอย่าง ให้มันเป็นตัดที่นอกเหนือตัด ไง
So it is a cut that is beyond the cut itself.
อะไร ไหม้ก็ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้ไปเลยนั่นแหละมันนอกเหนือทั้งตัดไม่ตัดมันจะได้ตรงต่อนิพพาน
Beyond the cut. Isn't about mind or not mind.
โปรดสัตว์ไปเลย
That is what is beyond the cutting.
อย่าไปอยู่แค่ ตัดไม่ตัดด้วย
You go to progress the things you
เออ ยังเป็นตัวกำหนดวน เวียนอยู่
don't just stay with cut or not cut.
ไม่ลูกก็ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปเลย
That is still the idea, the concept of cut or not
หมดภาระในการจะไปคอยไม่ไม่ไม่อะไร
Go beyond that. It isn't about mind or not mind.
หมด ภาระในการจะไปคอยตัดไม่ตัด อะไร
So no more burden of trying to
ตัวตัดก็ยังเป็นภาระอยู่ในตัวตัดนะเออไอ้ไม่ตัดก็ยิ่งภาระอยู่ในไม่ตัดนั่นแหละ
cut. It's still a burden. You are still conscious of cutting. It's still a burden.
ให้หมดภาระในการจะไป คอยไม่ไม่ไม่อะไรหมด
So no more burden
ภาระในการจะ
in trying to mind or not mind,
ไปคอยยึดไม่ยึดอะไร
attach or not attach.
ฉะนั้นเวลามันรู้สึกไหม้ขึ้นมาก็ ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่
So when you,
ไหม้ไปเลย
you feel like you are doing mind,
เนี่ยมันจะนอกเหนือตัดไม่ตัดให้ทีนี้ก็มันจะกลายเป็นไร้ร่องรอยเรียกว่าว่างล้างสังสารวัฏนั่นเอง
mind,
หรือเรียกว่านิพพานล้างสังสารวัฏนั่นแหละลูก
it is the Nibbana that you saw today.
ดีๆ ไม่เลือกกลางวันไม่เลือกกลางคืน
No matter if it is day or night.
ถ้าลูกมัวแต่ใช้จิตกับสรรพสิ่งมันก็มีแต่มโนกรรมกับสรรพสิ่ง
You obsessed with using your mind
มันก็กรรมอย่างเดียว
in associating with things,
ให้ใช้เนื้อหาตรัสรู้ สรุปล้างไป
you only create karma
ด้วยดีๆ
to better you the essence of enlightenment you got. Why you use
สั้นๆหมดสั้นเออ
it becomes shorter than short.
ใช้สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยจบช่วยสังสารวัฏไปเรื่อยๆ
Use something like it isn't.